บอสิเดยบอสิเลยบาลอะเทมันเลยมันมันอันนี้มีอะไรเออโฮแต่อะตี้อยู่เละอตี้อยู่หละอตี้อยู่เลยอะตี้อยู่เลยมิงกรลาบาเชียสวัสดีค่ะจีเนียร์รเชยนู้อชิ่นที่ลยลาสามาพี่บาลเชียเชยนี่ตุ้ดูลาสามาเอ็นย่มาเลยกันรอสมานน์แม่มา เกดผิดบาทแดจะมาทายหลุมิโยผิดบาทแนชิงพวกเดี๋ยวชื่อตุ๋อรอทายหลุมิโยซิสบาทำไมแม่เมญมาสกองลีลาทาเนทายหลุมิโยผิดบาทดิชิดิเนตุ๋อเมญมาสกาโกไม่หลอติเลยโซราซันจีเวชิเอเอ๋ซาเมเอ๋ถ้ารอเมญมาหลุมิโยรมีนเมไม่ติทายหลอบิหลูกอตะลิงปิงตะลิงปิงตะลิงปิงอือตุ๋อยาตาซันจีจีเมชิอย่าตาบิหลอชิเลยโซราอือมาโตย่ะมาโตย่ะมาโตอะไรมาโต Mm -hmm. Sao con lá? Không được <laughs> <laughs> Mà sao con? Mà sao con bu? Đã <laughs> งือปีเงือปี่าบมะลาเงือปีเแ่โชม่องยมีกะป,ป,ป,ปิแล้วก็มีน้ำตาลน้ำตาลสดาจาลีปชีพรอพิษเงี้ยวดีว่าเชีย,ยชากนี่ยมาไม่รู้ค่ะแตยตีแตยต,ต,ยตีไทยสวยเนาะมะม่วงว่ะเชียแตยตีซาจิเมะทาจิจิอืมก็อมาอืม เคม็มเคม็มงานเแดบบ้อ๋อเคม็มโดยง่นเด้งานเด้เ้าเด้งานเด้แตซาจิจิแมด่ดาะเบลนโอมาตี้มาตี้ตัมเปียตีอะไรใช่ไหมเนาะอ๋ออืมตีละ่ะไทยมาตี้ <laughs> มาล่ะชาตัมเปียตีโตโลูกขอบาดเลตัมเปียตีโตตัมเปียตีโต้ ตาเปียดีโตฮอกเดไทยรูยอะสวยเนอะยำมะนาวยำมะนาวรูกขอไดิใช่ไหมาไม่ชินบุไม่ชินบุอาชเลยอืมแน่แน่ิมชินแด <laughs> ดีดด <laughs> ตีเหรอมนตีวะล่ะอ่าๆพิวอืมพิวต <laughs> <laughs> ีวะละรบกวน เนี่ยมาโลโซเนี่ยเานาะสปิตตี้สปิตตี้ไทยโลโซโอาง,งุนอาง,งุนอาง,งุนดองอาง,งุนดองอืมสปิตตี้เสียงดองสรุราเสียงท้าพิบัติเชี่มตตยมัตโตยาแม่มัตโตยาบูอ,อือ่หวานแบบไม่ต้องจิ้มก็ได้อ่อตู้เสียม,มันรู้โชว์เดี๋ยวลูตู้เสียมันรู้รล้ตุปียัวเชี่ยรับพิบัติเช่ยเออตู้เสียมันโรบูเอตู้เสียมันโรบูเข้าแดจะมาตีแดด T t tí ạ tí Tí ạ tí ạ mà mía đã mía Tại vì lúc khỏi Sa chít tí Mà bú Sa quên nè Mà tí bú Si Ờ Ê Si tí xin. Không đấy đấy. Em. ดีอายาโชอบเลยอืมอืมเด็ดเด็ดาต่จานมยอะวรืม哎嗯ช波เดะชิเดะชิเดะนเลยเอ่ออเทมันลีมันมันอันนี้มีอะไรเออเออฮกเต่อตี้อยู่ล้อตี้อยู่และอตี้อยู่ละไม่คิอตี้อยู่แล้อตี้อยู่แลเอออตีอยู่เอาไม้เออแล้วให้เอาหม่ใช่ดำลูกคนะดีซินปจิตี แตจีตีบัตรมาตะลงมาเนี่ยบัตรเท่าตะลงมาเนี่ยมาจีตีเข่งเจต้ออะไรดักน้ำตาลปี๊บน้ำตาลปี๊บปี๊บปี๊ดน้ำตาลปี๊บปี๊บมาโหล่ะปี๊บปี๊บอ๋อน้ำตาลปี๊ดน้ำตาลปี๊บส่วนที่มารู้สึกท้ายเนี่ยพี่เอ๋ปลาน้ำปลาน้ำปลาน้ำปลาส่วนที่มันเจี๊ยพี่เออ๋อ cung hang cung hang ừm cung cung hang thôi bắt xuống chậu vậy hả bắt đã lo chửi xí đã lo tiếp mình <tôi ś> mhm <tôi îng, luffy my unha> <tôi> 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 thôi bé, mhm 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 cho mhm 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 ยัช่วยเลยช่วยเลยเย่ดเต้าไหมแตงมะนาวเยมาโลสวยเนอะตังปยาตีตันปยาตีตตงปยาตีตตนปายาตีไม่ใช่ไม่ใช่ตตงแตงแตงแตงปยาตตงปยาตตงปยาตีตตงปยาตี เขาเจ๋มันไรอย่างเงี้ยชิมได้สิเนาะชิมได้อืมชินเด้ภาษาไทยว่าเปรี้ยวเปรี้ยวอืมเปรี้ยวชินเด้โชว์ได้สิเนาะหวาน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 อืมหวานดีรสแสบเหมือนชิ้นหวานเสิรอง โอดเลยยัดเลยบามามมจะด <uss UC S> ีภาษาพมาคื้เซกองเดกเองเดเกองเดจะมาเซกองเดดเดล่าดลาเดะนะคะลินี่กินกดูไว้นะคะ

อือหือเลนๆเมมาร์สะกัดเนี่ยเลนิชิบิอะเหมยเปียวตะล่ะอืมเนเนเปียวเลยเนเนเปียวตะเดเนเนเปียวตะแดอืมแต่แม่ยั้นต่อใช่ยั้นต่ออ่ะตูรู้เมมาร์ซาเลยเยตะเลยเมมาร์ซาเลยผัดตะเลยแต่แม่อเปียวเอาไม่ตัดนะเมมาร์ซาเลยเยตะเลยผัดเลยผัดตะอืมต๊อดต๋อเลยมาเบมล่ะ ภาษาอะไรวะโอ้ยจะทำว่าว่าบินละอ๋อว่าบีเย็นแน่แน่เปย่งเย็นแน่แน่เปย่งเย็นเย็นแน่แน่เปย่าติถามบกยี่ม้หรือยัอ่าแทบไม่มเนาะ่าบิีละ่าติ่าบิเอ้ยติ้งม่อมเนี่ยเนาะเน่เน่ไหนญาิ ยับอพอแล้วค่ะขอบคุณค่ะจิสตินบาเดหนูไม่น่าสงสารหรอเมียนมาเมียนมาขอเลยแต่นา่าเสียมากองบุลาตัน่าตันา่าเสียมากองบุลา ต,ตหน้าเสียมากอมดูละอยมต้องสั่นไหมอทานม่กเนอืมโดนตี ไม่ได้ตั้งใจนะไม่ได้ตั้งใจเลยแบบจินตจะตั้งรอเมือนโฮเช่ตะแกอ้าททาระชาบีอาดูดินะนอรประดน้าแยกแล้วแม่ไหนแบบมียาหรือไม่แว <c oughs> ่หรอไอเขาจิมมี่โอ้ยพิยงมีรสชาติไหมนะ ดีเนอะพูดดิพูดดิเปี้ยวริวมาตุ่ยชิโน่เศร้าเนี่ยดีเนี่ก็หรอดีเล่าไวชี่ดีวิดีโไฟกตะบ้อใจเยดีวิวดีไฟโกตะบอใจไม่ไม่เช่พีซจ้ามาเอ๋ๆพูดพูดอุดไม่ได้เหรอน้องแทตุ่ยชิโน ซาชิเ,าชาเซนได้อาซาซารชิก็ไม่มายิ่งบาเจสุติมาเ,าาเ,มาเชิดูดอไฟนก็จะบอใจเยไม่แม่เชจ่าบากดแชร์ด้ว,ดว,ดว,ว,ดดยวยนะคะไม่แม่เชจ่าบาลองพูด,ดิมียมีรเชปจาบาบสวยสวยมากเลยอ่ะยันล่านหรอแบเกอเไม่แมรเชพปจาบเมียเมียเชไปจาบเจสุติมาเดขอบคุณค่ะบ๊ายบาย